สวัสดีค่ะ หมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ IF มันดียังไงเหรอหมอ อินซูลินคุณจะ sensitivity ดีขึ้น คือคุณจะมีความไวต่ออินซูลินมากขึ้น กินทั้งวี่ทั้งวันเลย กระตุ้นอินซูลิน อินซูลิน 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 อินซูลินมันก็ดื้อ สูงปรี๊ดกลายเป็นเบาหวาน แล้วอันที่ 2 ร่างกายจะเอาไขมันมาใช้ได้ทำ IF เดี๋ยวจะขาดสารอาหารไม่ขาดเลยค่ะ คุณกินอาหารให้ถึง พอช่วงคุณกินคุณกินอาหารที่มีประโยชน์ พอเราทำ IF เนี่ยจะเกิดภาวะ autophagy คือร่างกายมันต้องเอาตัวรอดอ่ะ เฮ้ยมันอดอาหารมา 16 ชั่วโมง พอเรากินอย่างนั้นเนี่ยร่างกายเราอดอาหารมาตั้ง 23 ชั่วโมง เลยซ่อมแซมเซลล์เลยเอาโปรตีนที่เหลือจากในเซลล์ที่เก่ามาสร้างเซลล์ใหม่ การทำ IF นี่เป็น anti aging อย่างหนึ่งเลยนะ คุณแข็งแรงขึ้น คุณมีเซลล์ใหม่ คุณใช้คีโตนช่วงนั้น IF เป็นโรคกระเพาะไหมคะ จะเป็นโรคกระเพาะไหมฉันเป็นโรคกระเพาะเนี่ยกระเพาะทะลุเนี่ยเกิดจาก H. pylori เป็นแบคทีเรียตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในกระเพาะเรา แล้วมันจะกัดกระเพาะทะลุ แต่ IF ไม่เกิดค่ะ มันไม่ค่ะ ร่างกายพอเราเคี้ยวในปากอะไมเลสหลั่งเอนไซม์ต่างๆ เปปซินอะไรเริ่มย่อยเนี่ยต้องมีอาหารเข้าไปค่ะ มันไม่ได้หลั่งออกมาค่ะน้ำย่อยไม่มากัดกระเพาะช่วงนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพโดยการทำ IF นี่มีประโยชน์มาก รักษาโรคต่างๆกันแล้วเยอะ